สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้ก็เป็นกระแสดราม่ามาแรงมากๆเลยนะครับชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันไปว่าขนาดแม่นกอดีตแม่ย่าเนี่ยยังไม่สนับสนุนให้คนมาโจมตีอดีตลูกสะใภ้เลย ขอให้ทุกคนหยุดสร้างข่าวปั่นกระแสวิจารณ์นะครับอดีตลูกสะใภ้ เลิกซะนะ อ่ะเป็นไงแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์ เป็นยังไงครับคุณที่อยู่สวีเดน เป็นยังไงกันบ้างหรือเปล่าอากาศเป็นยังไงมันเครียดไหมหรือมันต้อง take ยาตลอดหรือยังไงครับ อย่าหยุดยานะกินยาไปเรื่อยๆอย่า off ยาเองนะครับเดี๋ยวจะคลุ้มคลั่ง เดี๋ยวประสาทจะแดกนะครับ ไม่ดีนะไม่ว่ากันไม่ว่าใครพอแอดดิวบอกตรงนี้เลยว่า บิ๊กกับแพรวพราวเนี่ย นะหรือจะเรียกว่าอดีตสามีกับอดีตภรรยาเนี่ย เอาแบบตรงๆเลยเอาแบบ เป๊ะๆเลยคือเขาทั้งสองคน ถึงจะไม่ได้คบกันในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะครับ มันจะมีบางจุดบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อยบ้าง อ่ามองหน้ากันมองตากันแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่ความรักแล้วมันเป็นการเอาชนะมันเป็นการ สู้เป็นการไฟท์ของทั้งสองฝั่งเมื่อเลิกลากันไปนะครับ มันจะมีความเขินอายมันจะมีความอายในความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าเราทำร้ายอดีตภรรยาและอดีตภรรยาก็ทำร้ายเรามันจะซัดกันไปอย่างนี้ซัดกันไปมาไม่จบไม่สิ้นจน แม่ของบิ๊กฟินแลนด์นะครับ อ่ะอย่างแม่นกเนี่ย อดีตแม่ย่ายังไม่สนับสนุนให้คนมาโจมตีเลยนะครับ ขนาดแม่อดีตสามี นะ เขายังไม่เห็นด้วยและไม่สนับสนุนให้คนไปด่าอดีตลูกสะใภ้ของเขา แล้วเฮาเป็นไผ แถมเฮาเป็นคนนอกอีกเฮาคือไปด่าอดีตลูกสะใภ้เขาคักแท้นะเออ ก็มันเป็นเรื่องของครอบครัวที่จริงใจนะครับสองครอบครัวที่เขาอาจจะถูกเลี้ยงมาคนละแบบแล้วก็ สมัยนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของเงินมาเป็นตัววัด อ่าใช่ครับมีเงินมีความสุขมีอำนาจอ่าแต่ว่าบางคนพอแค่ไหนล่ะบางคนมีห้าสิบล้านเงินเก็บมีบ้านมีรถมีทุกอย่างพร้อมมีครอบครัวอบอุ่น แล้วก็ไอ้ห้าสิบล้านเนี่ยมันไปต่อยอดได้อยู่แล้วนะครับคุณดึงมาสักสามแสนมาทำธุรกิจ ที่เหลือเก็บคุณก็มีดอกกินน่ะ คุณรวยมากแล้วนะคุณไม่ต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นแบบโอ้ยรวยร้อยล้านคุณรู้ไหมว่าการรวยร้อยล้านเนี่ย ได้เม็ดเงินขนาดเนี้ยมันต้อง มีความเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีก ทวีคูณเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเพราะคุณจะมีเวลาไปไหนกับครอบครัวน้อยมากหรือจะไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันต้องใช้การวางแผนทุกอย่างทุกอย่างคือใช้สมองหมดสังเกตไหมคนรวยระดับร้อยล้านเนี่ยเขาจะใช้สมองคิดหมดทุกอย่างความคิดคนรวยกับความคิดคนจนต่างกันมากเลยนะ คนมันพัฒนามันก็ต้องที่จะเลือกที่จะเข้าไปอ่าเป็นคนที่ active ตัวเองตลอดเวลาเป็นคนเก่งเป็นคนอยากรู้อยากเห็นทุกอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าเอามาเปรียบว่าคนที่ที่มีมากกว่ากับมีน้อยกว่าคนที่มีน้อยกว่าคือคนไม่มีความสุขไม่ใช่นะครับคนที่มีห้าสิบล้านสามสิบล้านเนี่ยเขามีความสุขได้เขาสามารถบริหารตัวเองทั้งชาติเนี่ยได้สบายมากๆเลยนะครับแต่คนที่มีร้อยล้านเนี่ย มันก็จะมีอะไรที่ขาดหายไปนั่นก็คือเรื่องของการเติมเต็มหรือการที่จะให้ตัวเองได้คลายปมกับอะไรบางอย่างมันจะปลดล็อกทุกอย่างแล้วมันก็จะ โอเคขึ้นเรื่องของลูกเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องคุยกันมันก็ต้องมาเคลียร์โดยผ่านผู้ใหญ่ถูกไหมครับเออ เรามีความเห็นแบบนี้เนาะอ่า ชาวเน็ตบางท่านเนี่ยยังให้ความเห็นว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวของเขาที่จริงครอบครัวเขาไม่ได้เกลียดกันป้าแจ๋วและแพรวพราวเขาก็ยังเคารพนับถือแม่นกเหมือนเดิมเพราะลูกเขาก็มีสายเลือดแม่นกอยู่ด้วย อ่ามีแต่ เอฟ ซี ปสดเนี่ยแหละทำให้เขาเป็นแบบนี้ยุยงให้เขาฟ้องอดีตเมียใส่สีตีไข่มันถึงได้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้ เอฟ ซี ปลอมควร เอาอย่างแม่แท้ๆเขาพูดบ้างคิดว่าตัวเองรักสนับสนุนเขาแล้วสั่งเขาได้ทุกอย่างที่พวกคุณทำผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆไม่ใช่ทำเพื่อเขาพวกคุณไม่สนับสนุนคนอื่นเขาก็สนับสนุนเขาพอเถอะค่ะดูแม่นกเป็นตัวอย่างอันนี้แอดอ่านจากอ่าเพจโฮมคูนนะครับเออก็ เขาก็กล่าวมาดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพและไม่พาดพิงให้ใครเสียหายอืม อ่ะต่อนะครับ จริงๆนะครับคือ เราไม่จำเป็นนะต้องเอาเอาศิลปินที่เราชอบไปเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งต่างคนต่างมีความสุขมีหน้าที่แตกต่างกันไปแพรวๆคุณก็ร้องเพลงไปสิคุณก็ทำมาหากินของคุณไปสิคุณอยู่กับลูกคุณมีสามีที่น่ารักแบบน้องซันเนี่ยคุณใช้ชีวิตในปัจจุบันที่มีความสุข มันจะไปผิดอะไรแล้วนะ มันจะมีความผิดอะไรนักหนาชีวิตมันคือชีวิตนะครับมันคือชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นด้วยความรักความอบอุ่น ใช่ไหมครับเออแล้วก็มีเหล่าคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เขาก็กล่าวกันเนาะกล่าวว่า ติ่งผู้ชายเครียดแทนเครียดให้ยายนกที่บ่ด่าลูกสะใภ้แต่ด่า เอฟ ซี ฝั่งลูกที่ด่าลูกสะใภ้บ่หยุด ด่าโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะคือเอาตรงๆเลยไหม คือเขาเป็นแม่นะครับเขามีสิทธิ์ในตัวลูกของเขา นะและเขาก็พยายามบอกอ่าบิ๊กนะว่า อย่าไป อะไรมากกับเรื่องอดีตนะครับมันผ่านไปแล้วเพราะสิ่งที่บิ๊กทำทุกวันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในการสร้างคนสร้างตัวเองสร้าง ให้ ลูกหลานทุกคนหรือรุ่นพี่ทุกคนนะครับที่อยู่ในวงของเราเนี่ยเอาให้เขาประสบความสำเร็จลืมตาอ้าปากได้ชีวิตมันก็มีแค่นี้ จริงๆแม่ของบิ๊กฟินแลนด์เป็นคนดีนะแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงนะแม่นกเป็นคนที่สอนลูกได้ดีนะครับแต่อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ย จะ ทำหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันมีความแค้นลึกๆนะเอาจริงๆบาดเลือดแค้น <laughs> นะครับมันมีความแค้นลึกๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการแผ่วลงได้ มีมีความเข้าใจแล้วก็การอ่า การที่จะไม่ทำอะไรแบบเดิมๆอีกนะเพราะว่า พ่อบิ๊กเขาก็รักแม่เขานะครับเขาก็เชื่อฟัง เขาก็รู้ว่าหลายคนเนี่ยรักบิ๊กแฟนคลับทุกคนรักบิ๊กหมดแต่แค่เดินทางผิดบางคนเดินทางผิดแล้วก็ไป ใส่ร้ายฝั่งแพรวๆมากเกินไปมากเกินกว่าที่ทางฝั่งนู้นจะรับได้เพราะฝั่งนู้นก็ไม่เคยทำร้ายแฟนคลับฝั่งนี้นะครับแต่มันยังไม่ถึงที่สุดไงมันยังเป็นเรื่องที่ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ยังไม่แรงขนาดที่ต้องไปฟ้องร้องกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็ยังที่จะเบรกตัวเองได้เนาะให้แบบว่าเออเข้าใจกันอะไรเงี้ย ไม่คิดว่า เขาโดนด่าเขาทำตัวเองบ้างเหรอนั่งไลฟ์ด่าผัวเก่าให้บิ๊กโยนดอกไม้ให้เหรออะไรอย่างเงี้ย เอ่อมัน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 ฟาดกันได้ครับในเรื่องของไลฟ์สด นะเพราะว่าเท่าที่ดูก็ไม่ใช่ว่าแพรวๆว่าบิ๊กอย่างเดียว บิ๊กก็ว่าแพรวๆมันสลับกันไหมล่ะก็คือสองคนนี้ออกมาไลฟ์สด นะครับ คือออกมาไลฟ์สดกัน สองสองฝั่งอะ่ะ มันไม่มีฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดอะครับ มีแต่พวกใจบาปใจมารนั่นแหละที่ด่าเขาได้ทุกวัน ทุกวี่ทุกวันเลยที่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้คนพวกนี้เออบางคนก็เผือกจริงๆเลยนะครับเออนะมีแต่พวกผีบ้าแหละไปด่าเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เจ้าของกันเลยด่าบ้าบออะไรข้ามปีข้ามชาติเออเกินไปไหมมันก็เกินไปนะครับ คือมันไม่สมควรไงมันควรหยุดได้แล้วอ่ะ เออแล้วพ่อแม่ อ่าพ่อแม่นก พ่อแม่นกอะไรอะ อะไรเอ่ย พิมพ์อะไรกันเอ่ยพิมพ์ผิดอีกแล้วนะครับ มีเพจต่างๆเนี่ยเอาข่าวมาลงในทางที่ตีกันนะครับต่างคนต่างอยู่ นานแล้วนะครับพวกแฟนคลับผีบ้าหาก็นะเข้ามาเอาแสงหาแสงชอบมาลงแซะเพื่อให้เพจตัวเองมีคนเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือมันหาทำกันไม่ได้แล้วไงมันก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเพื่อด่าและให้คนเข้าไป อ่า ปาร์ตี้กันในนั้นนะฮะ entertain กัน สาย entertain สายจิตอาสาเยอะไปหมดเลยนะครับคิดไม่ออกว่าใครเป็นใครรู้อย่างเดียวคือขอให้กูได้ด่านะขอให้กูได้ด่านะกูมีความสุขแล้วนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันนะจ๊ะเดี๋ยวอ่า อี พี ต่อไปมีเรื่องอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังละกันนะครับก็ขอแค่เออใช้ชีวิตทางใครทางมัน แล้วถ้ามีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกันเถอะนะ อยากเห็นเฟรมที่ว่าแพรวๆกับ บิ๊กฟินแลนด์เป็นเพื่อนกัน มันจะไม่มีปัญหาเรื่องลูกกันแน่นอนนะครับจับมือกับน้องซันเข้าใจโลก เดินอยู่กับปัจจุบันนะครับซึ่งคุณคิดไหมคุณเชื่อไหมว่า เดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปจากโลกนี้แล้วมันป๊บแป๊บป๊บแป๊บอายุคนเราเนาะมันเร็วเนาะใช่ไหมเออ ดีกันไว้ดีที่สุดนะครับ จะดีตอนไหนก็อ่ะให้เวลาให้โอกาสซึ่งกันและกันก่อนนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ